ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผม jellycraftmc นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับ mod pack ทุกอย่างจากเวทมนต์นะครับสำหรับใน episode นี้นะครับ เราเห็นมนุษย์อยู่ตรงกลางของเราด้วยไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวสำหรับใน episode นี้นะครับ ผมจะมาต่อกันกับ mod ที่มีชื่อว่า o c u r s m กันนั่นเองนะครับ ซึ่งเบื้องหลังนะครับผมก็ได้ทำการเพิ่มไอ้เจ้าตัว Ritual มาประมาณ 3 อย่างนะครับ นี่ก็คือ Ritual แรกเป็น Onyx Calling Ritual นะครับ tier ต่อไปนะครับจะเป็นParment ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็อันสุดท้ายครับ เป็น Invert Tower เนี่ย ซึ่ง Invert Tower เนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามันยังขาดไอเทมอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ไอเทมที่ผมวางไปก็คือเป็นไอเทมที่เรารู้จักนะครับ แล้วก็craft กันไปใน episode ที่แล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าไอเทมต่างๆ มันมาได้ยังไงนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูใน episode ที่แล้วได้นะครับ episode ที่แล้วผมก็อธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะครับ ซึ่งสำหรับใน episode นี้นะครับ ผมก็จะทำเป็นเขาเรียกว่ารีโมทสามารถหยิบของนะครับ จากไอ้เจ้าตัว storage นี่ครับ dimensional storage anchor ตัวนี้ได้นะครับ แบบไม่ต้องมาเดินไปตรงเนี้ย เราสามารถแบบอยู่ที่ไหนก็ได้คลิกขวาเพื่อแบบหยิบไอเทมจากตรงนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งไอเทมตัวนั้นนะครับ มันจะมีชื่อว่า insert storage accelerator ครับ ซึ่งก็ craft อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไป craft กันมาตรงนี้ ซึ่งเมื่อเรา craft ออกมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมเรายังไม่จบครับ เราจะต้องเอามันไปอัปเกรดต่อนะครับ ซึ่งวิธีการอัปเกรดก็คือใช้เป็น Nether Quartz Ender Pearl นะครับ2อัน แล้วก็เป็น Book of Binary แบบ Digena นะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้เป็นCactus Green นะครับ โอเค เราก็ไป craft ให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับปึ้ง โอเค เอาหนังสือนะครับที่เรา craft ได้มาจากไอ้เจ้าตัว Cactus Green Book of Q แล้วก็ Imperial เนี่ย เอามา craft กับ Dictionary of Spirit นะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้อะไรบ้างนะ ใช้ Ender Pearl กับ Quartz โอเค เราก็เอา Quartz มาสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ Ender Pearl 2 ชิ้นนะครับ โอเค มาอยู่ในหัวข้อของนี่ครับ Ritual ตรงนี้เขาจะบอกอยู่ว่าต้องใช้higher binding ตัวนี้ใช่ไหมhigher binding นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาไป ปั๊บปั๊บนะครับ แล้วก็ควอตใส่เข้าไป ที่ผมจะต้องให้ไอ้เจ้าตัว skeleton มันมาอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าไอ้ ritual ตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่นะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ เราก็คลิกหนึ่งที รอไปสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เราได้เจ้าตัวนี้ครับ Storage Accelerator เรียบร้อยนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับ ให้เราทำการกด Shift และคลิกขวาที่ Dimensional Storage Anchor ตัวนี้นะครับ นี่มันจะขึ้นตรงนี้ครับว่า Storage Link เรียบร้อยนะครับทำให้เราสามารถสมมุติผมอยู่ตรงนี้ผมก็ขวาเพื่อดูไอเทมได้นะครับ โอเค ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของบนโลกใบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นในNether เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นี่ เดี๋ยวผมไป Nether ให้ดูนะครับ มาละเรียบร้อย อุ้ยแหลกแหลก <laughs> แล้วเรามาคลิกขวาดูนะครับ นี่ก็เปิดได้เห็นไหมแม้แต่ข้าม store ข้าม dimension มันก็ยังสามารถเปิดได้นะครับ โอเค ซึ่งนอกจากไอเทมตัวนี้นะครับที่เรา craft มาเพื่อเป็นการรีโมทเรียบร้อยใช่ไหมเราสังเกตนะครับว่ามันสามารถเก็บของได้ประมาณ 128 ชิ้น ซึ่งมันถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยจะอัปเกรดนะครับ ให้มันสามารถเก็บของได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งไอเทมในการอัปเกรดนะครับ มันจะมีชื่อว่าDimensional Storage Stabilizer นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็คือเราใช้เป็น Other Store Pedestal แบบนี้นะครับ แล้วก็ Raw Copper โอเค เดี๋ยวผมขอ craft แป๊บหนึ่งโอเค ซึ่งมันจะต้องใช้ Ritual เป็นแบบ Spectral Compilation นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ตัวนี้ใช่ไหมใช่ แล้วก็มาคลิกขวา คลิกขวา คลิกขวา คลิกขวาให้หมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น boundary แบบปกติครับ ใช้ไว้ได้นะครับ นี่แล้วก็มา craft กับ Dictionary of Spirit ด้วย แล้วก็ทำการคลิกขวา 1 ทีนะครับ นี่ แล้วเราก็รอไปนะครับ วันนี้แน่นอนครับ เน้นรอแล้วก็เน้นการทำกับ Ritual ทั้งหมดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ tier 1 Dimensional Storage Stabilizer เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการอัปเกรดเพิ่มเติมนะ เพราะว่า tier 1อ่ะ มันก็ยังเก็บของได้ไม่ เขาเรียกว่าไม่มากพอนะครับ ผมก็เลยจะอัปเกรดนะครับ โดยใช้ Silver Block นะครับ Ghast Tear Spirit นะครับ แล้วก็ 1 แล้วก็ต้องใช้เป็น tier 1ใช้เป็น Higher Binding นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมใช่ แล้วก็คลิกขวาไปคลิกขวา คลิกขวา คลิกขวาไป คลิกขวาไป แล้วก็ใช้เป็น Silver Block ด้วย เอ้ย มาอะไรเยอะแยะเนี่ย ซึ่งมันจะต้องใช้อะไร อัปเกรด ใช้ไดจีน่า โอเค ครับ ไดจีน่ามา 1 ชิ้น นะครับ แล้วก็เอา Djinni นี้มาอัปเกรดกับ Dictionary of Spirit เหมือนเดิมครับ แล้วก็คลิกขวาแบบเดิมนะครับ Djinni Storage Stabilizer นะครับ ซึ่งผมก็คิดไว้ว่าน่าจะทำให้ถึงประมาณ tier 3เลยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเป็น tier 4อ่ะ มันจะต้องใช้บล็อกนะครับแร่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Exenium นะครับ ซึ่ง Exenium อ่ะเรายังไม่สามารถหาได้นะครับ เพราะว่าเรายังขาดไอเทมอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องใช้งานนะครับ แต่เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัว storage stabilizer ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามันต้องใช้ไอเทมอะไรนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เราได้ tier 2 dimensional storage stabilizer นะครับ รู้สึก craft นานมาก ๆ เลย อันนี้ผมปล่อยไว้เกือบ 10 นาทีโคตรนานเลยนะครับ ซึ่ง tier ต่อไปก็คือเป็น tier ที่ 3 นะครับ เราจะต้องใช้ Spirit at 2 นะครับ Nether Star แล้วก็ Block of Gold นะครับ อันนี้ผมได้เตรียมไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เหลือแค่ Store Tier 2 Dimensional Storage นะครับ แล้วเราก็ต้องการเป็นตรงกลางนะครับ เป็น Artifact นะครับ เป็นหนังสือใหม่นะครับ ก็คือเอามาครับกับเป็น Purple Dye นะครับ โอเค ซึ่งผมก็ craft มา Purple Dye Purple Dye เรามีไหม ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ผมทำไอ้เจ้าตัว Dye Essence แล้ว โอเค แล้วเราก็เอามา craft อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้มา craft กับ Dictionary of Spirit นะครับ แล้วเราก็ทำการคลิกขวาเหมือนเดิม เอาอ๋อ Silveria อันนี้เป็นของ อันนี้ไม่ใช่ผิดฝั่งผิดฝั่ง ผมจะต้องมาวางไว้ตรงนี้ นี่ เออ พอดีอันนี้ผมทำให้มันติดติดกันอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นของ Circle นะเอาไว้ Circle เราจะต้องใช้เป็นของนี่ Permanent นะครับ ตัวนี้ ซึ่งถามว่าโบมันก็ใช้งานร่วมกันได้นะครับ โอเค แล้วก็รอต่อไปอีกประมาณ 10กว่านาที เดี๋ยวเจอกันครับ โอเค เรียบร้อยโอ้โหนานมาก ๆ เลย โอ้โหโอเค เราได้นี่ครับ เป็น Tier 3 Dimensional Storage Stabilizer เรียบร้อยครับ ซึ่งวิธีการอัปเกรดไอ้เจ้าตัวนี่ครับDimensional Storage Anchor นะครับ ก็คือให้ทำการทุบออกครับ ทุบ ทุบนะครับ แล้วก็วางตัวนี้ไว้นะครับ เราจะต้องให้ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ storage stabilizer เนี่ย ให้มันหันหน้าเข้ากับไอ้เจ้าตัว dimensional storage anchor ตัวนี้นะครับ ไอ้มันตอนแรกมันก็จะเป็น 128 นะครับ ให้เราทำการวาง dimensional storage stabilizer ไปข้างล่างของมันนะครับ มันจะทำการส่งแบบ wireless นะครับแบบป๊อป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 ขึ้นมาตรงนี้ทำให้ตรงนี้เป็น 1,152 ความจุเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยวิธีการอัปเกรดความจุนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ อัปเกรดได้แค่นี้แหละครับ <laughs> ซึ่งวิธีการอัปเกรดเพิ่มเติมนะเราก็อาจจะวาง แบบ 4 ทิศเลยนะครับ ซึ่งถ้าสมมติเป็นข้างบนเดี๋ยวผมบอกสาธิตนิดนึง ซึ่งถ้าสมมติเป็นข้างบนนะครับ เราก็แค่ง่ายๆครับ ก็คือห่างกัน 1 บล็อก แล้วเราก็วางนี่ครับ dimensional storage anchor อย่างนี้ก็ได้ มันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นทางซ้ายนะครับ เราก็นับจากตรงกลางครับ ไอ้เจ้าตัวที่มันหมุนๆเนี่ย ต่อมา 1 1 2 นะครับ แล้วเราก็หาบล็อก แปะแบบนี้อย่างนี้นะครับอย่างเงี้ย มันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราแปะไปข้างล่าง เราเน้นไปข้างล่าง ตรงนี้ครับที่ฐานมันไม่ใช้งานไม่ได้ครับ ผมลองมาแล้ว ใช้งานไม่ได้เดี๋ยวผมไม่ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวผมลองให้ดูก็ได้ ตอนนี้มันเป็น 128 นะครับ แปะไว้ตรงนี้เข้ากับฐาน 128 เท่าเดิมครับ คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันแปะได้ประมาณ 6 ทิศข้างล่าง ข้างบนนะครับ เหนือ ใต้ ออก ตกนะครับ ก็คือแค่นี้ เราจะ craft มาเพียงแค่ 6 ชิ้นนะครับ ที่มันสามารถอัปเกรดได้เต็มที่ของมันแล้ว มันสุดแล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการให้มันสุดมากกว่านี้ก็คือเราต้องไป craft อีกอันหนึ่งนะครับ มันเป็น mod ที่แบบ เก็บของได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก็บได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ซึ่งนอกจากที่ผมจะมาทำการอัปเกรดนะครับ ความจุของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะมาทำการ automation นะครับ ก็คือสมมุติผมสามารถสั่งเผาของ เนี่ยสมมติผมมีFurnace เอาเป็น furnace เนี่ยfurnace นี้แล้วกัน สมมติผมมี furnace นะครับ อันนี้ผม แค่ sample ให้ดูนะ สมมติผมมี furnace ตรงนี้ นะครับ แล้วผมอยากให้ สั่งนะครับstone สมมติผมมี cobblestone อยู่ในนี้ แล้วผมต้องการให้มันมาเผาอ่ะทำได้ไหมทำได้ครับ ซึ่งมันจะต้องใช้ เขาเรียกว่าม็อบนะครับไอ้เจ้าตัว foliage อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า อยู่ในหัวข้อ Annex Calling นะครับ Dagina Machine Operator นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ มันจะทำการจัดการกับ Machine นะครับ มันจะแตกต่างจาก Item Transfer ครับ Item Transfer ก็คือส่งของใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็คือมันจะทำการไป Operate ก็คือแบบ ใช้งานเครื่องนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันต้องใช้ Block Coal Furnace นะครับ Iron แล้วก็ทอง นะครับ ซึ่งเราก็เอาทองมา Iron มานะครับ Furnace เรามีไหม เราเอา craft Furnace หน่อยนะครับ แล้วก็ ต้องการอะไรนะ Orb of Coal นะครับ เอามา craft ตัวนี้ครับนี่ Annex Calling นะครับตัวนี้ เอามาแปะไป ต้องใช้อะไรบ้างก็แปะแปะแปะให้หมดอะแปะแปะให้หมดแปะให้หมด แล้วก็ตรงกลางเป็น ritual เหมือนเดิมนะครับ อยู่นะอยู่นี่ มันต้องใช้เป็น ไดจิใช่ไหมไดจิอย่างนี้ ถ้าใช้เป็นไอที่เป็น cactus green นะครับ ครับมา แล้วก็มาครับกับ Dictionary of Spirit นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวา เรียบร้อย Digena Machine Operator นะครับ แล้วเราก็ใช้ Time in the Bottle เร่งมัน นี่ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันเร่งแบบนี้ได้ด้วย <laughs> ตอนแรกก็รอโหรอนานมากนะครับ ปึ้งเรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับ ที่เหมือนคล้ายๆกับปกนะครับ เนี่ยมันจะมีปีกนะครับ แล้วก็ตัวสีม่วงๆนะครับ ตาม่วงๆไอ้ตัวดำนะครับ สีตาม่วงนะครับ แล้วก็จะได้หนังสือมาด้วยนะครับ เป็น Book of Calling ในหน้า Machine Operator นะครับ คลิกขวาเพื่อเก็บได้ด้วยนะครับ เหมือนกับ เจ้าตัว Transporter นะครับ นี่ อันนี้เยื้องๆกันด้วยนะ วิธีการใช้งานก็คือเราทำการคลิกขวานะครับที่บล็อกปรับเป็นหัวข้อ Set Storage Anchor นะครับ นี่ แล้วเราก็ทำการกด Shift แล้วก็คลิกขวาอย่างนี้นะครับ นี่มันก็จะบอกaccept work เรียบร้อยนะทำการคลิกใหม่ ปรับให้เป็น manage machine นะครับ แล้วก็ทำการกด Shift คลิกขวาข้างบนนะครับ นี่มันก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ เราต้องการให้มัน insert แล้ว insert ไหมinsert up up ใช่ไหม extract นะครับ ก็คือเป็นวางลงนะครับ แล้วเป็นinsert item นะครับ เรียบร้อย วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือ เราก็ทำการมาหัวข้อตรงนี้เราหยิบไอเทมที่เราต้องการเผานะครับ ให้มาที่ตรง furnace และเอามาวางไว้ตรงนี้ครับ เป็นสล็อตพิเศษตรงเนี้ย แล้วก็ทำการกด in กดคลิก บล็อกที่เราต้องการนะครับ กดหนึ่งทีปึ้ง มันก็จะหยิบไปนะครับ แล้วก็มาใส่ นะครับ ซึ่งพอเผาเสร็จปุ๊บ มันก็จะหยิบมาใส่คืนเท่าที่เดิมด้วยนะครับ เป็นไง ฉลาดเนาะ แต่ว่ามันก็อาจจะต้องมีการเซตนิดนึงแหละเนาะ นะครับ นี่มันก็จะหยิบมาแล้วก็เข้ามาตรงนี้ใส่ค่อยๆใส่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเค ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยเราก็สามารถทำกับได้หลายแบบหลากหลายหน้าที่ด้วยนะครับ มันไม่ใช่มีแค่นี้นะครับสำหรับใน episode นี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราลาไปพร้อมกับน้องตาม่วงๆเหมือนคล้ายๆกับ Enderman นะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันใน episode หน้าครับ ไปแล้วครับ เย้เฮ้ฮู้ฮู้ฮู้